น้ำจิ้มของ ชลบุรีเรานะคะเขาจะเป็นเหมือนกับน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ประมาณนี้แหละมันจะมีรสชาติกันเนาะถ้าที่อื่นเราก็จะเป็น พริกผง น้ำตาลแล้วก็น้ำส้มนะคะน้ำปลาแค่นั้นเองร้อนก่อนนอน แม่เล็กนำมาอุ่นไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่า ข้าวต้มซื้อมาจากข้างนอกที่อื่นจะไม่มีแบบนี้นะคะ ที่อื่นจะเป็นข้าวต้มก็จะมีพริกป่นน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มประมาณนี้นะคะน้ำจิ้มของ ชลบุรีเรานะคะเขาจะเป็นเหมือนกับน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ประมาณนี้แหละมันจะมีรสใจประมาณนี้แหละนะคะ นะคะแล้วก็ใส่ไปในข้าวต้มนะคะ นี่คือความแตกต่างของข้าวต้มที่ที่แถวชลบุรีเขาทำสูตรสำหรับข้าวต้มโดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆแม่เล็กให้ดูนะคะ รสชาติเขาจะเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันร้อนก่อนนอน แม่เล็กนำมาอุ่นไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่า ข้าวต้มซื้อมาจากข้าง นี้ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวต้มกุ้งด้วยกันค่ะ เป็นข้าวต้ม ร้อนๆ ก่อนนอนค่ะข้าวต้มกุ้งแล้วจะทำ ข้าวต้มที่ใส่น้ำจิ้ม สูตรเฉพาะของเขาเพื่อนๆชาติของขิงอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะเขาจะใส่ไปในใน ข้าวต้มนะคะ ถ้าที่อื่นเราจะไม่มีเนาะเพื่อนๆใส่ประมาณนี้แหละนะคะ นะคะแล้วก็ใส่ไปในข้าวต้มนะคะ นี่คือความแตกต่างของข้าวต้มที่ที่แถวชลบุรีเขาทำกุ้งใส่เนื้อปลากระพงนะคะ ที่ชลบุรีเองนะคะที่จะปรุงรสชาตินะคะแต่ที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มสูตรค่ะ สูตรสำหรับข้าวต้มโดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆแม่เล็กให้ดูนะคะ รสชาติเขาจะเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่นี้ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวต้มกุ้งด้วยกันค่ะ เป็นข้าวต้ม ร้อนๆ ก่อนนอนค่ะข้าวต้มกุ้งร้อนไก่ประมาณนี้แหละนะคะ นะคะแล้วก็ใส่ไปในข้าวต้มนะคะ นี่คือความแตกต่างของข้าวต้มที่ที่แถวชลบุรีเขาทำชาติของขิงอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะเขาจะใส่ไปในใน ข้าวต้มนะคะ ถ้าที่อื่นเราจะไม่มีเนาะเพื่อนๆร้อนก่อนนอน แม่เล็กนำมาอุ่นไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่า ข้าวต้มซื้อมาจากข้างนอกนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำเองจ้า เราซื้อมาจากข้างนอก แม่เล็กจะพาเพื่อนๆมาดูข้าวต้มที่ แถวชลบุรีเขาเป็นข้าวต้มจะทำ ข้าวต้มที่ใส่น้ำจิ้ม สูตรเฉพาะของเขาเพื่อนๆ เองนะคะที่จะปรุงรสชาตินะคะ แต่ที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มสูตร น้ำจิ้มของ ชลบุรีเรานะคะ เขาจะเป็นเหมือนกับน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ประมาณนี้แหละ มันจะมีรสเองนะคะที่จะปรุงรสชาตินะคะ แต่ที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มสูตรนะคะ สูตรสำหรับข้าวต้มโดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆไม่ได้ให้ดูนะคะ รสชาติเขาจะเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่เพื่อนๆจ๋า กุ้งใส่เนื้อปลากระพงนะคะ ที่ชลบุรีเองนะคะที่จะปรุงรสชาตินะคะ แต่ที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มสูตร เพื่อนๆจ๋า ทานกันเนาะ ถ้าที่อื่นเราก็จะเป็น พริกผง น้ำตาล แล้วก็น้ำส้มนะคะ น้ำปลาแค่นั้นเองร้อนก่อนนอน แม่เล็กนำมาอุ่นไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่า ข้าวต้มซื้อมาจากข้างนอกที่อื่นจะไม่มีแบบนี้นะคะ ที่อื่นจะเป็นข้าวต้มก็จะมีพริกป่นน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มประมาณนี้นะคะ ร้อนก่อนนอน แม่เล็กนำมาอุ่นไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่า ข้าวต้มซื้อมาจากข้างนอกจะมี น้ำนี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เป็น น้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำพริกนะคะ น้ำจิ้มน้ำพริกก็ว่าได้เนาะนะกุ้งใส่เนื้อปลากระพงนะคะ ที่ชลบุรีเขาสูตรเด็ดของเขาต่างหากเนาะเพื่อนๆเนาะนะคะ มาทานข้าวต้มก่อนนอนกันค่ะเพื่อนๆทานข้าวต้มก่อนนอนรองท้องอุ่นๆนะคะใส่ประมาณนี้แหละนะคะ นะคะแล้วก็ใส่ไปในข้าวต้มนะคะ นี่คือความแตกต่างของข้าวต้มที่ที่แถวชลบุรีเขาทานสูตรเด็ดของเขาต่างหากเนาะเพื่อนๆเนาะนะคะ มาทานข้าวต้มก่อนนอนกันค่ะเพื่อนๆทานข้าวต้มก่อนนอนรองท้องอุ่นๆนะคะเนาะที่อื่นจะไม่มีแบบนี้นะคะ ที่อื่นจะเป็นข้าวต้มก็จะมีพริกป่นน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มประมาณนี้นะคะเองนะคะที่จะปรุงรสชาตินะคะ แต่ที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มสูตรชาติของขิงอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะเขาจะใส่ไปในใน ข้าวต้มนะคะ ถ้าที่อื่นเราจะไม่มีเนาะเพื่อนๆคะ สูตรสำหรับข้าวต้มโดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆไม่ได้ให้ดูนะคะ รสชาติเขาจะเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันก็จะทำ ข้าวต้มที่ใส่น้ำจิ้ม สูตรเฉพาะของเขาเพื่อนๆ ชาติของขิงอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะเขาจะใส่ไปในใน ข้าวต้มนะคะ ถ้าที่อื่นเราจะไม่มีเนาะเพื่อนๆชาติของขิงอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะเขาจะใส่ไปในใน ข้าวต้มนะคะ ถ้าที่อื่นเราจะไม่มีเนาะเพื่อนๆสูตรสำหรับข้าวต้มโดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆไม่ได้ให้ดูนะคะ รสชาติเขาจะเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันกุ้งใส่เนื้อปลากระพงนะคะ ที่ชลบุรีเขา แต่ที่ชลบุรีเรานะคะจะมี นะคะ แต่ที่ชลบุรีเรานะคะจะมี นะคะกุ้งใส่เนื้อปลากระพงนะคะ ที่ชลบุรีเขาจะมีอ่า น้ำนี่ค่ะนี่ค่ะ นะคะเป็น น้ำจิ้มนะคะเป็นน้ำพริกนะคะน้ำจิ้มน้ำพริกก็ว่าได้เนาะนะคะ แต่ที่ชลบุรีเรานะคะจะมี นะคะนอกนะคะอันนี้ไม่ได้ทำเองจ้า เราซื้อมาจากข้างนอกแม่เล็กจะพาเพื่อนๆมาดูข้าวต้มที่ แถวชลบุรีเขาเป็นข้าวต้มนี้ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวต้มกุ้งด้วยกันค่ะ เป็นข้าวต้ม ร้อนๆ ก่อนนอนค่ะข้าวต้มกุ้งร้อน แต่ที่ชลบุรีเรานะคะจะมี นะคะเนาะที่อื่นจะไม่มีแบบนี้นะคะ ที่อื่นจะเป็นข้าวต้มก็จะมีพริกป่นน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มประมาณนี้นะคะสูตรเด็ดของเขาต่างหากเนาะเพื่อนๆเนาะนะคะ มาทานข้าวต้มก่อนนอนกันค่ะเพื่อนๆทานข้าวต้มก่อนนอน รองท้องอุ่นๆนะคะจะทำ ข้าวต้มที่ใส่น้ำจิ้ม สูตรเฉพาะของเขาเพื่อนๆ แต่ที่ชลบุรีเรานะคะจะมี นะคะนอกนะคะอันนี้ไม่ได้ทำเองจ้า เราซื้อมาจากข้างนอกแม่เล็กจะพาเพื่อนๆมาดูข้าวต้มที่ แถวชลบุรีเขาเป็นข้าวต้มร้อนก่อนนอน แม่เล็กนำมาอุ่นไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่า ข้าวต้มซื้อมาจากข้างร้อนก่อนนอน แม่เล็กนำมาอุ่นไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่า ข้าวต้มซื้อมาจากข้างกุ้งใส่เนื้อปลากระพงนะคะ ที่ชลบุรีเขานี้ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวต้มกุ้งด้วยกันค่ะ เป็นข้าวต้มร้อนๆก่อนนอนค่ะข้าวต้มกุ้งร้อนเนาะที่อื่นจะไม่มีแบบนี้นะคะ ที่อื่นจะเป็นข้าวต้มก็จะมีพริกป่นน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มประมาณนี้นะคะทานกันเนาะถ้าที่อื่นเราก็จะเป็น พริกผง น้ำตาลแล้วก็น้ำส้มนะคะน้ำปลาแค่นั้นเองกุ้งใส่เนื้อปลากระพงนะคะ ที่ชลบุรีเขานี้ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวต้มกุ้งด้วยกันค่ะ เป็นข้าวต้มร้อนๆก่อนนอนค่ะข้าวต้มกุ้งรสชาติของขิงอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะเขาจะใส่ไปในใน ข้าวต้มนะคะ ถ้าที่อื่นเราจะไม่มีเนาะเพื่อนๆค่ะ สูตรสำหรับข้าวต้มโดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆแม่เล็กให้ดูนะคะ รสชาติเขาจะเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันกันเนาะที่อื่นจะไม่มีแบบนี้นะคะ ที่อื่นจะเป็นข้าวต้มก็จะมีพริกป่นน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มประมาณนี้นะคะร้อนก่อนนอน แม่เล็กนำมาอุ่นไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่า ข้าวต้มซื้อมาจากข้างนอกนะคะอันนี้ไม่ได้ทำเองจ้า เราซื้อมาจากข้างนอกแม่เล็กจะพาเพื่อนๆมาดูข้าวต้มที่